สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะ
มันเป็นซุ่มเข้าไป
ตอนนี้มาถึงบ้านกันแล้วนะคะ
หาเราทุกเลย
มาดูปลาของเรา ปลาติโทบักโมบักแตง
ที่ที่ไหนปลาปลา ที่ไหนลูกมาดูมาดู มาดูมาดู
ดู นี่โอ้ย
จับดูสิ
ให้ไอ้บัตรดูสินี่แหละตัวนี้
เอ็มเอ็ม
ปลานี่งามมาก
ตัวนี้แหละที่จับได้
เอ็มมาดูปลาเอ็มเอ็ม
เนี่ยพอดีเรา
เอ็ม
เอามาใส่ตู้เย็นไว้ทันนะคะ
เอ็ม มามามาเท่าเอ็มเลยนี่
มันก็เลยสวยมากเลย นี่ไปอบหม้อเนาะ
ปลาหัวประสานพี่น้อง
น้องนี้หมานเลยน้องนี้ได้เยอะมากน้องนี้นี่
ทำปลาหมกหม้อน้องนี้ได้เยอะมาก
โอ้โหปลาดุกเป็นร้อยตัวเลยปลาดุกนี่
ไอ แอน แอดบัตรตะลึงเลยไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้
โอ้ยสูบที่แรก
ค่อยไปเห็นแอดบัตร
ค่อยคิดว่าจะบ่มีปลาใหญ่ได้ผมโอ้มันอยู่
บอก
ไม่ได้คิดเลยบ่
ข้างในพุ่นหมดเออ
โอ้มันอยู่ในทุ่ง
ดูเลย
แปลว่าหัวประสานนี่มันไปอยู่ตรงนี้หมดเลย
มีแต่ปลาน้อยนะ อยู่นี่หมดเลยประสานนะ
ปลาเราอยู่นี่หมด
อืม
ค่อยก็ไม่ได้คิดว่าจะได้เยอะขนาดนี้แล้ว
อ๋อ
เนาะ
ค่อยเห็นออกมาออกมาปลาปลาปลา
มาดูนะทุกคน นี่ปลาช่อนตัวใหญ่มาก
ก็จะอ่อนปลาดุกเหลืองนี่แหละ
เออ
ปลาเสริม
อืม
ปลาช่อนกับตัวข้าว
ปลาช่อนปลาดุก
ที่ทำยังไงตอนเห็นปลาเขาเห็นโต
ปลาไหลอยู่นี่อยู่ปลาไหล
ไอ้ที่
เนื้อนี่เดี๋ยวในถุงนี่เดี๋ยวเขาก็เท
อยู่ในทุ่งแล้วอยู่หันแล้ว
เฮ้ยยืดน้ำเดียวได้บ่
ปลาไหลก็มีบ่
เออไปได้ตัวนึงจำ
อ้าว
เนี่ยแอดบัตรบอกว่าไม่คิดว่าจะได้เยอะขนาดนี้
ปลาธรรมชาติล้วน
มันแบบ ที่ที่เราไอ้ตะลึงคือมันเป็นปลาตัวใหญ่นะปลาช่อนปลาดุกนะ
มันปลาปลาปลาธรรมชาติเนาะ
แล้วก็เป็นปลาธรรมชาติไม่ใช่ปลาเลี้ยงนะทุกคน
ไม่นึกว่าจะได้เยอะขนาดนี้ไม่ได้ปลาเลี้ยง
นี่ดู ปลาดุกก็ตัวใหญ่พอนะเนาะประมาณเนาะ
โอ้โหตัวของเหียนของเหียนอยู่ป่าโอ้
นี่ ตัวใหญ่เลย
เพราะว่าปลาธรรมชาติ
แอดบัตรไปเอาวันนั้นได้ตัวเท่านี้ไหม
โอ้ยไม่เท่าตัวเดียวตัวเดียว
ได้นิดเดียว
นิดเดียวบ่
เนี่ยเออ
นิดเดียวนิดเดียว
ปลาดุกคนละตัววันนั้นนะ
นี่โอ
อืม้
ปลาเพื่อตัวเหลืองๆนะปลาดุกบ่นี่ก็
ปลาดุกทั้งหมดปลาดุกปลาดุกเหลืองปลาดุกอันนั้นน่ะ
เอ อ ตัวมันใหญ่
ป่นนี่โอ้ย
แกงใส่น้ำไม้ดอง
โอ้ย
ป่นกระแซบสุดยอด
เออคอยน้ำมักคน
เออเฮ้อหาได้เท่าไหร่ก็เอา
เหลืองเออเฮ้อ
ไปหากินปลามันมากินข้าวปลาแล้วมันไปหากินตัว
เขาว่าป้าบ้านเสื้ออันมันเสื้อปุ๋ยมันก็เมื่อเสื้ออีอ่ะมันคือไม่ลงไปเบิ่งเขา
โอ้ยค่อยมาเลยมันก็ลงไปที่นึงแล้ว
ป่าเจ้าลงไปเบิ่งบ่
อืมชุมไฟลงไปก่อนแล้ว
เออ
บ่
มันจะว่ามันได้ปลามันเหวา
เออเออ มันหวานอันนี้ มันได้กินปลาดูแล้ว มันหวานโชคกินปิ้งปลาก็ไม่กินอิ่มแล้วมัน
บ่
มารับบีเอ็มด้วย
<laughs>
เขาเห็นปลาเสื่อมแล้วว่าโอ้
แล้วเทปุ๋ยนั่นก็เลยกลับ
ปลาเสื่อมปลาเสื่อมก็หลายก็หลายปลาซิวเข้าบ่นี่
ปลาปลาตัวใหญ่มันอยู่อยู่ในทุ่ง อยู่ซ้ำท้าย
ปลาซิวเข้าอีก
นี่ดูปลาปลานี่ก็โอ้โหน่ากินนะ
บีเอ็มไม่สนใจปลาเลยนะเอ็ม
พวกเราซื้อเบ็ดไปถือว่าวังนี่นะ
ชื่อก็ชื่ออันแล้วเนาะ
วังนี่แล้วมันอยู่เนาะปีหน้าซื้อเด้อนี่นะเอาวังนี่นะ
เออ มันก็มีอยู่เอาเอาแล้วปีนี้
ไปดูปลาตัวใหญ่มาแล้วแล้วแล้ว
มังสุมังเอาเลยบอกบุ้งอะไรมันส่งเลย
เราโจร
มาดูปลาตัวใหญ่แล้วแล้วแล้ว
จะครึ่งกะละมังเลย
จุคุดมังเอามันเลยบ่ส่งเลย
โอ้โหเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
พุทธง่าย
เห็นไหม
แอนแอนบานยังติดใจอยู่สุคุตวัดละบ่วะ
เอาเอาอะไรนะ
ว่าว่าจะเอาบีเอ็มไปน้ำหน่อยหมดเข้าไปจับปลาดึง
ดูอะไรเนี่ย คืออะไร ปลาอะไร ไหนปลาข้อใหญ่
โอ้ยบีเอ็ม
ซุกเข้าไว้หั่นแล้ว
มันเป็นซุ่งเข้าไปเลยแล้วลูกอันบาสเอ้ยเขาคูดเข้าไปนะ
บีเอ็มไม่ไปมุดซุง มุดซุงอาปา
เออเซาะเลยเนาะ
เซาะเข้าไปแล้วปลาก็อยู่ด้านในล่ะไล่เอามาเขาไล่เอามา
อืม
อ๋อ
เขาเอาไปแต่จะอ่อนใช่ไหม
อืมต้นละว่าจริงมา
เสียบอาชีพบ่
เสียงอาชีพเอา เอาเอามาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาดูปลาบ่เอ็ม
อืม
เอ็มดูปลาบ่ลูก
ดูได้ดูปลาดุกเลยลูก ปลาดุกใหญ่ๆเลย
อืม
เป็นสนมันเหรอ
อืม
ได้กินขนมแล้ว
หนาไปเตะปลาเห็นไหมนะ
ปลาปลา
เห็นไหมปลานะ
ตั้งเตายะ
เออนั่นแหละปิ้งเนาะ
ปิ้งปลาซอยๆเล็กๆน่ะนะ
ตั้งเตา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งไปอันนี้ก่อนไปตั้ง
ไปเอาไปไป
ของชอบย่า
มันคาวมันคาว
เตาก่อน
ชิเลยเด้อนี่นะ
ตั้งเตาปิ้ง
มาชื่อมาลายนะมาชื่อเนาะ
เออ
มันบ่หลายปานใด
อืม
หลายอยู่
มันก็ป่นเดียวคะเดียวไปหั่นละ
โอ้ยลุงปิ้งก็แซ่บอยู่แต่ว่ากินข้าวไปก่อนแล้วโอ้ย
ไว้จากปิ้งเฮากินสามปิ้งสี่ปิ้งเนาะ
อืม จำแจ่วโอ้ยคักมันเนี่ย
นั่นละ โอ้โหผลประกอบการวันนี้น่าภาคภูมิใจมาก
อืม
สุดยอดมากมานจริงๆมานอลี
คุ้มค่าคุ้มค่า
คุ้มค่าคุ้มค่า
ถ้าตรงมาเลย
สวยด้วย
กินเลยปลาตอง
จักปลาขี้เดือด
สวยแล้วก็ยังสด
ป้าเพิ่น
ผมว่า
อยู่
เลยนั่นน่ะ
ปลา
ปลาซึม
ปลาเสี่ยม
เอาบ่
เพื่อว่าปลาตอง
จักมาเชื่อมบ่
อะไร จักแล้วกินเป็นอย่างเดียวเลิกแล้วแล้วกิน
โอ้โธ่ ว้าย
ปลาปลานี่เพิ่นมีก้างได้ปลาเชื่อมเนื้อมันหลาย
ไม่ไหว
เนอะ
แต่ปลาตองน่ะกินไม่ได้แล้วปิงนี่
ปลาเนี่ยอ่อนปลา
เนี่ยนั่นน่ะปิ้งนะปิ้ง
แม้น
นี่นะ
นะแซ่บเท่าไหร่
อืม
ปลาเนี่ยอ่อนตัวใหญ่นี่แซ่บแต่ปิ้ง
เขาห้องป่าเนื้ออ่อนละถ้าคนไทยเขาห้อง
อืมปลาเนื้ออ่อน
ปิ้งนะแซ่บเด้อ
มันอะไรก็คล้ายปลาเพิ่นเลยวะเบนที่เราไปกินที่ร้านอาหารริมโขงน่ะ
อันนี้แล้ว
เขาเรียกว่าปลาอะไรล่ะ
ไม่ไม่เขาเรียกเขาเรียกอีกอย่างมันก็คล้ายๆกันนี่แหละเฮ้ยมีแมันปลาหมึกได้
ปลาบึก ปลาเนื้ออ่อนเขาห้องปลาเนื้ออ่อน
จะเขาเรียกปลาอะไรเนาะ
ส่งมันคือกันนี่แหละอยู่แม่นปลา
อืมแม่น
ปลาเนื้ออ่อน
มันมา
ส่งมันแนวนี้เลยล่ะ
ปลาเนื้ออ่อนเขาห้อง
ปลาย่อนปลาย่อน
เออบ่
ยาชีเรียกตลอด
ปลายอนบ่
เออ
อืมที่เขาทอดน่ะ
อืม
เฮาก็คัดเนาะคัดแยกเอาคือปลาดุกต่างหาก แล้วก็มันมีกี่ตัวแล้วก็แบ่งกัน
อืม เฉลี่ยกันไปอย่างนี้ใช่ไหมอืมอืม
เท่านะใช่
อืมอืม
อันนี้พระกุ้งนี่ก็
หืม
ว้ายอย่าเอาเถอะเอ้ย
มันก็เน่าหมดละครับ
พี่เอาก็ย่า
อืม
จะจะหมก
ครับหมดแล้ว แล้วแต่จะมุกก็เอาล่ะ
ต้องคัดชื่อกะละมังตั้งห้าเห็นยี่เอากะ
กุ้งเขาต้องไปนั่งเก็บกินอยู่บ่บ่อนผลจึงแซ่บหวาน
ไอ้แจ้วพร้อมเนาะ
แจ่วพร้อมจ้ำ
จำเจียวเลย
ไอ้แจ้วพร้อมจำแจ้วเลย
อืม อืมเยี่ยมมากเลยนะคะสวยสวยอืม
เอาพอเหลือน่ะพัน
ก็เหลือเลยนี่
ปล่อยปลา
ไรคู่ปลา
ปล่อยป่าโอ้
โอ้ยเนาะ
ย
เอามาได้แล้วก็ปล่อย
นี่
สวยมากเลยนะคะ
ไป
เอฟ ซี ก็โอเคมากนะผลประกอบการก็ ยาชิเตรียมเตาถ่านไว้แล้วนะคะ อยากจะเอาไปปิ้งเพิ่นว่า ปิ้งปลาซิวเล็กๆอืมอ๋อ นะคะสิ นี่ผลประกอบการนะสุดยอดมาก ได้ปลาตัวใหญ่เยอะด้วย ปลาซิวบ้านเฮานะ
นี่น่าจะจะเทก็เทชุกกระหยังนะห้องไม่ละหมดละติ เออคัดมันนี้ หักเงี้ยงมันอยู่ปลาดุกอะ
หักเบิดเดียวหักเบิดทุกตัวเลย
บ่ ก็คัดปลาดุกเนาะ
อืม
ปลาคอตั้งฮะ
โอ้คุ้มมากเลยนะวันนี้ สนุกด้วยแล้วก็ อันนี้
อืม ดังโลด
เออ ดังโลด
เอาที่สบายใจ แบ่งแล้วก็ครัวใครครัวมันเลย ควันละเช็ดปลาโนดนะพ่อแห้งเด้อนี่
เออ ยาสีดัง
อ่ะปันพูดปันพูด
ก็อยู่นะที่
เออ
พูดหนู
ปันพูดปันพูด เมื่อเขาอาบน้ำแต่งตัวรอมันเลยเหลือแต่ตัวแล้วจะไม่ได้อาบน้ำ
บ่อาบยังไงขี้ตมเต็มหัวหมดอยู่จังซี่ อยู่จังซี่
เลือกเบิ่งเลือกชมมาได้ค่ะเด้อมาเร็ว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 
อ่ะเตยนี่ตัดไม้มาเลย
เออแม่อยู่ในกินหามาแล้วต้มยำทำเกงลาบก้อย
ไปปิ้งมาดิ ไปปิ้งละแม่
ข้าวปุ้นของหวาน เอ่อมีหลายอย่างหลายอันหลายแนวได้ค่ะเด้อ แม่อยู่ในกินหามาเร็วมาเร็วมาเร็วเลือกเอา
นี่ไฟแต่มันจะมอดหมด
ข้าวกับข้าวกับข้าวกับข้าว
เอาไปปิ้งล้อนี่มันเลอะเอาเลยนี่
เอาไปปิ้งทำไมไปปิ้งกัน
เอ่อปิ้งโครงไก่
อืมปลาเนี่ยอ่อนเนี่ยแอดมันนั่น
ใส่กรอกห่อส้ม
เออน่ะเอาปลาอันปลาอันเชื่อมน่ะปิ้งน่ะแซ่บน่ะเบ้น
ปลาแห้ง เอ่อปลาซิวสดปิ้งโครงไก่ ใส่กรอก ห่อส้มหม้อละไม้ เอ่อต้มยำทำแกง
มาจังยาน
เออสะออนปลาดุกนะคะทุกคน
ตัวใหญ่แฮง
เป็นเช้าพุ่นละมา
หักแยงจังว่า
นั่นเหรอเนาะเออถือว่าคุ้มค่าเลยค่อยว่าหูมันละได้เห็นมีได้ปลาใหญ่เสือเนาะ
คำว่างนั่นแหละ
ลุกเลยแล้ว
คำว่างนั่นแหละ
ปลาไม่ลุกหนอง
เก้าเนาะไอ้จ้อยเนาะ
เออแปดเก้า
เป็ดเก้าตู่ กูกู ยัดเดียวไว้
จะงั้นอยู่ฮะ
ฟันออกฟันออกนอนกองออกนอกอยู่
<laughs> อืม
โอ้
เอาไปแล้ว
มาถุงแยงแล้วครับ โอ้ยเนาะ
มันไม่ถ้วยหน่อย
จับจ้ะ
อืม
นี่ถ้วยนี่ ก็เห็นอยู่ตลาดแล้วเขาใส่ถ้วย
หืมเออเชื่อรู้ก็ได้เหรอ
ไม่ได้ตาย
มีดเด็ดระยะ
หักไปแล้ว หักกินไปแล้ว
อืมหักแยงบ่ได้
มาหักยิงไปแล้วเนี่ยอะไร
อืม เอ้ยกันกัน
เอาขึ้นไว้เรื่องรถพุ่นนะตัวนั้นนะ
เออตัดเลยปิ้งรถน่ะ แซ่บได้ปิ้งสุกไม่ไหม้น่ะ
นี่ครับปลาดุกเฮ้ยครับปลาคอ แล้วก็ลืมไปเฮ้ยเจ้าหกชิป ที่เนี่ยตื่มจอย
แบ่ง นี่นะคะ ก็หาอยู่หากินบ้านเรานะคะ ช่วงนี้ก็ว่างๆ คือฝนไม่ตกนะที่ว่างนะ ก็เลยไม่รู้จะทำอะไรกัน ก็มันร้อนๆไปลงน้ำ ได้อาหารด้วย โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ค่ะ